ITCORNER.
ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ กับช่วง IT Tip จะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมไปติดตามค่ะ
ช่วงนี้หลายท่านคงได้ใช้ Facebook หลายช่องทาง เช่นคอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊ก ทางโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ที่ทำงาน และยังมีแท็บเล็ตอีก นับว่าการเข้าใช้ Facebook ของเราหลายช่องทางนี้ เพื่อดูสถานะเพื่อนๆว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่ถ้าคุณเผลอลืมล็อกเอาท์ไป บัญชี Facebook ของคุณอาจตกค้างที่อุปกรณ์เหล่านั้น และง่ายที่คนอื่นจะเข้าไปแอบสวมรอยใช้ Facebook ของเรา โดยที่คุณไม่รู้ตัว วันนี้ IT Tip จะแนะนำวิธีเสริมความปลอดภัย ป้องกันคนอื่นแอบใช้บัญชี Facebook ของเราค่ะ เริ่มจากเข้าหน้าเว็บไซต์ facebook.com ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย แล้วจากนั้นให้เลื่อนลูกศรไปชี้ที่บริเวณมุมขวาด้านบนของจอ จะพบลูกศรชี้ลงดังภาพ ให้คลิกแล้วเลือกตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ค่ะ จะเข้าสู่การตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ทางด้านซ้ายมือ เลือกไปที่ความปลอดภัย ก็จะมีรายการตั้งค่าความปลอดภัยต่างๆ ด้านขวามือ ลองไปดูกันทีละบรรทัดเลยนะคะ 1. เรียกดูแบบปลอดภัย แนะนำอย่างยิ่งให้เลือกเป็นการเข้ารหัสแบบ HTTPS ดังนั้นให้ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงช่องนี้ไว้จะปลอดภัยกว่าค่ะ 2. การแจ้งเตือนการลงชื่อผู้ใช้ ในกรณีบัญชี Facebook ของเราเข้า Facebook ทั้งผ่านทางคอม หรือมือถือ ก็จะแจ้งเตือนผ่านอีเมล หรือหน้า Push เตือนบน Facebook ของเรา ดังนั้นเราจะรู้ได้เลยว่าที่เตือนนี้เราเข้า Facebook เอง หรือมีคนอื่นแอบใช้บัญชีเราเข้า Facebook ไปค่ะ 3. รหัสผ่านแอป เราสามารถตั้งรหัสผ่านแอป Facebook ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นที่เข้าถึงบัญชี Facebook ของเราแอบติดตั้งแอป Facebook เพิ่มเติมค่ะ 4. ในส่วนเวลาการใช้งานนั้น เป็นรายการการตรวจสอบล็อกอิน Facebook ของเรา ว่าเราเข้าใช้ในเวลาไหนบ้าง และคุณสามารถที่จะสั่งให้หยุดกิจกรรม เพื่อไม่ให้อุปกรณ์เช่น มือถือหรือคอมพิวเตอร์ที่คุณลืมล็อกเอาท์ไว้ เข้าถึงบัญชี Facebook ของเราได้ด้วยค่ะ ซึ่งเหมาะมากในกรณีที่เราเผลอลืมล็อกเอาท์ในช่วงที่เราใช้ในร้านอินเทอร์เน็ต หรือคอมพิวเตอร์จากที่ทำงานค่ะ หากคุณได้ตั้งค่าต่างๆตามนี้แล้วล่ะก็ เพียงเท่านี้บัญชี Facebook ของคุณก็จะตรวจสอบได้แล้วว่า มีคนอื่นแอบสวมรอย แอบเข้าใช้บัญชี Facebook ของเราหรือไม่ และเป็นการป้องกันไม่ให้เราตกเป็นแพะรับบาปจากการถูกแฮ็กและสวมรอยค่ะ